สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง BPS นะครับผม วันนี้เรามาอยู่บ้านสองแควกันอีกแล้วนะครับผม พอดีได้ข่าวว่าช่างนุเขาทำสูตรใหม่ขึ้นมานะครับผมมันเป็น BPS S18 นะครับผมตัวนี้จะเป็นตู้ หน้าเปิดนะครับผม เดี๋ยวผม จะไปสัมภาษณ์ช่างนุหน่อยโอเคช่างนุเขารออยู่โอเคตามมาครับตากล้อง โอเคช่างนุสวัสดีครับวันนี้ได้ข่าวว่ามีสูตรใหม่ใช่ไหมครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับเป็นสูตรใหม่ครับเป็น BPS S18 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหน้าเปิดนะครับ เปลี่ยนสไตล์จากหน้าปิดมาลองทำหน้าเปิดดูมั่งครับผม กับดอกตัวนี้ใช้ใส่ดอกที่ใช้เป็นดอก ของค่ายระห่ำนะครับ เป็นดอก18นิ้ว แม่เหล็ก2ก้อน นะฮะ
โอเคเดี๋ยวให้ช่างนุแนะนำตู้หน่อยครับผมเดี๋ยวพาผมไปชมตู้หน่อย
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาชมตู้กันเลย เดี๋ยวพาไปชมตู้นะครับท่านผู้ชม โอเคช่างนุครับผม
ครับขนาดก็จะย่อมนะฮะขนาดจะเล็กกว่า
ตู้สูงเท่าไหร่ครับลึกยาวเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้สูง70นะลึก70
สูง70
กว้าง56
กว้าง56นะครับผม
ครับ
โอ้โหสวยนะครับผม
70 70 56
ดอกอะไรนะครับผมใช้อยู่
เป็นดอกของค่ายระห่ำ
อ๋อสเปคกี่ก้อนครับ
แม่เหล็ก2ก้อนวอย4นิ้ว
อ๋อโหสวยนะครับผมตะแกรงปั๊มตากล้องดูครับสวยไหมครับเนี่ย โลโก้นะครับ BPS ครับผม โอเคก็งานค่อนข้าง ละเอียดครับตะแกรงปั๊มหนาๆใส่ฟิลเตอร์ ครับผม น้ำเสียงตัวนี้จะอ่อนไงครับช่างนุ
จะออกนุ่มนวลกว่า BPS S118 นะครับตัวนี้จะออกแนวนุ่มกว่าเพราะเป็นตู้หน้าเปิดนะ
โอเค ครับถ้าใครชอบนุ่มๆก็
ครับ
ลองมาฟังเสียง สูตรนี้นะครับ BPS S18 โอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด sound ให้ฟังนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม จะให้ฟังเสียงสูตรใหม่นะครับ BPS S18 ของช่างนุนะครับผมช่างนุเดี๋ยวผมขออนุญาต ฟังเสียงหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยมาตามมาครับตากล้อง โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับน้ำเสียง โอ้โหไม่ธรรมดานะครับออกนุ่มๆถ้าใครชอบนุ่มๆก็สูตรนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงคลิปโลแบบโหดๆนะครับผมโอเคไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ฟัง sound แบบ โหดๆนะครับผมแบบ sound low แบบโหดๆโอเคช่างนุครับผมเดี๋ยวผมขอฟัง sound low แบบโหดๆนะครับเดี๋ยวผม
โอเค
เดินไปหน้าตู้ก่อนตากล้องครับตามมา
ได้ครับ
ตามมาใกล้ๆอย่างนี้นะครับผมตากล้อง มาใกล้ๆครับ โอเคจัดเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมฟังเสียงแบบ sound โหดๆแล้วนะครับผมสูตรนี้จะเป็นสูตรหน้าเปิดนะครับช่างนุบอกมาถ้าใครชอบแบบนุ่มๆไม่กระแทกมั่งก็สูตรนี้ครับผมโอเคฝากติดตามช่อง BPS ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอเคสวัสดีครับแล้วเจอกันต่อไปคลิปต่อไปนะครับผม